ขายดีจัดเลยขายดีจัดเลย ตอนนี้เราเอาอ้อยมาเติมใหม่แล้วนะหมดไปแล้วถาดหนึ่งเองเมื่อกี้คั้นไม่กี่ก้านเองได้ไป สอง ลิตรแล้ว และนี่คือร้านคั้นน้ำอ้อยของผมครับ และนี่คืออ้อยที่เราปอกด้วยเครื่องปอกอัตโนมัติ นี่คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยรุ่นใหม่เลยของ SGE นะกำลังผลิต สามร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง เป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ เกลียวบดด้านในเนี่ยโคตรใหญ่ เดี๋ยวคั้นโชว์แบบหน้าร้านไปเลยลูกค้ามานี่ต้องเห็น อ้อยที่เราคั้นเนี่ยเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งของเกษตรศาสตร์นะฮะใช้งานง่ายมากโคตรไวกากของอ้อยที่เราคั้นโคตรแห้งอะครับนี่เมื่อกี้คั้นไม่กี่ก้านเองได้ไป สอง ลิตรแล้วที่เราใส่เครื่องจ่ายน้ำหวานเนี่ยเพื่อให้มันจะได้สดชื่นขึ้น ชื่นใจแน่นอน
มีระบบแบตเตอรี่เอาตั้งคั้นขายตลาดไหนก็ได้ข้างทางก็ดีโคตร work
ขายดีจัดเลยขายดีจัดเลย ตอนนี้เราเอาอ้อยมาเติมใหม่แล้วนะหมดไปแล้วถาดหนึ่งสามสิบโลได้เมื่อกี้
ผมรับต้นอ้อยมา หนึ่งร้อย กิโลกรัมต้นทุน หกร้อย บาท ใส่แก้วใส่น้ำแข็งขายแก้วละ ยี่สิบ กำไรฉ่ำๆขายได้ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ แก้วโคตรคุ้ม
คั้นก็ไม่ต้องกลัวเพราะตะกอนเขามีที่กรองอยู่แล้ว ไม่มีเศษตกไปแน่นอนคั้นอ้อยหมดแล้วครับหนึ่งร้อยกิโลเพิ่งหยุดเครื่องไปเมื่อกี้หนึ่งร้อยกิโลแวบเดียวหมดเกลี้ยงเลย ประสบความสำเร็จในการขายน้ำอ้อยครั้งแรกครับด้วยเครื่องคั้นน้ำอ้อยของ SGE